พรุ่งนี้วันครบรอบ180วันเราไปเดินกันตอนสายเสร็จแล้วตอนเย็นกลับมาเรามาฉลอง180วันด้วยกันให้เนืองแน่นเนืองนองไปทั้งสวนลุมพินีนะคะเราก็จะมีกิจกรรมนานาประการมากมายโดยเฉพาะเต็นท์ที่ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้คุณระบิลสองเมืองค่ะขอเรียนเชิญคุณระบิลสองเมืองและภาพของคุณระบิลนะคะซึ่งแสดงที่เต็นท์นะคะคุณระบิลเรียนเชิญค่ะ แบงค์จ๋าแบงค์จ๋าเอานี้ ขออนุญาตบอกกล่าวเล่า10ก่อนนะคะว่าคืนนี้เนี่ยก็จะพบกับอาจารย์จรัสสุวรรณมาลาคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีซึ่งมาแล้วคุณอรรถวิชช์นี่ต้องขอเสียงปรบมือให้กับคุณอรรถวิชช์หน่อยนะคะทันทีที่รู้ว่าคุณจ้ำสกลทีถูกตม.ควบคุมตัวเอาไว้อรรถวิชช์ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องไปอยู่เป็นเพื่อนคุณจ้ำตลอดเลยจนกระทั่งถูกปล่อยออกมาแล้วก็เป็นเพื่อนกันกลับถึงบ้านด้วยนะขอบคุณคุณอรรถวิชช์มากแล้วคืนนี้คุณสาธิตวงศ์หนองเตยด้วยค่ะพี่หว่องคาราวานคืนนี้นะคะเพลงของพี่หว่องคาราวานค่ะมาที่ตรงนี้ระบิลสองเมืองนิทรรศการภาพในเต็นท์ที่เราเห็นอยู่
แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงมุมนั่งแคร่แหลกกำนันตอนนี้เป็นมุมที่ประชาชนฮิตมาก
ครับ ใช่ครับ
มันเย็นดีมันเย็นดีพี่
คนเยอะมากด้วยครับ นะ
มีชาชักมีชักภาพ
<laughs> ครับ
แล้วก็มี ชักอะไรอย่างไม่มีละมีไอติมโบราณแล้วก็แล้วแต่หยอดแล้วก็จะเอาตังค์มาให้เวทีค่ะ
ใช่ครับใช่ ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่ปองพูดถึงหนังสือรวมเล่ม ประวัติศาสตร์ของตั้งแต่การต่อสู้ตั้งแต่นั้นมาฮะ
ใช่กำลังทำอยู่ photobook ก็จะมี
ใช่ไหมครับ
ภาพที่เราจะขอภาพมีภาพน้องเข็มนะคะกำลังจะติดต่อขอภาพจากคุณเทวินจันยาวงศ์
อ่าฮะ อ๋อครับ
จะติดต่อขอภาพจากหลายๆคนเอามารวมกันเป็น photobook ค่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับ แต่ตรงนี้ผมรวมเป็นภาพจิตรกรรมเป็นภาพวาด นะฮะ
ค่ะ
ภาพวาดแต่ละภาพนี่มีความหมายแตกต่างกันออกไป
มาดูก่อนค่ะ
ผมเริ่มจากภาพอุรุพงศ์
ไหนคะ
นี่ไงฮะ
อ๋อนี่ลงรับจำนำ
วัน
นี่
เราจำโรงรับจำนำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่โดนหมามุ้ย
อ๋อวันแรกเลยคืนแรกเลยไปถึงปุ๊บอุรุพงษ์นี่เป็นภาพวาดของอุรุพงษ์นะคะ
<laughs> ใช่ครับคืนแรก อ่าฮะ ใช่ครับตอนวาด
ค่ะ
อุรุพงศ์ผมเขียนเป็นภาพจิตรกรรมภาพนี้ไม่ได้ใช้ผู้กันเขียนนะครับเขาเรียกว่าใช้เกรียงหรือเป็นแท่งเหล็กเล็กๆอัดสีลงไป
ค่ะ
นะฮะ เป็นภาพอุรุพงศ์นะครับฉะนั้นจะต่างจากภาพถ่ายที่เราเห็นแต่ถ้าเรามองจากไกลๆแล้วมันเหมือนมีคนเยอะแยะไปหมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเห็นว่า
อันนี้ก็คือเราเป็นการรวบรวมประวัติศาสตร์แต่ละช่วงเวลา
อ่าฮะ ใช่ ใช่
200 วันของอุรุพงษ์นะ 200 วัน200 วัน
ใช่ครับ แต่ถูกบันทึกเป็นภาพจิตรกรรม
ค่ะ
นะฮะไม่อันนี้ไม่ใช่ผมเขียนจากความรู้สึกของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับจากความรู้สึกของตัวเองเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะอันนี้อุรุพงษ์นะคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นอุรุพงษ์แล้วเรามาที่สามเสน
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
สถานีรถไฟป้ายสถานีรถไฟค่ะ
ใช่ครับ ผมประทับใจที่สามเสนอยู่อย่างตรงที่ว่าเวลารถไฟวิ่งผ่านแล้วเราก็ต้องสะบัดธงใส่กัน อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่บนรถไฟ
คือรถไฟก็จะโบกมือเราก็จะโบกมือค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ภาพนี้ผมก็จินตนาการขึ้นว่าวันนั้นเวทีของเราจะมีฝ่ามือเป็นรูปฝ่ามือดำๆนะฮะ
ค่ะหยุด
หยุดข้างล่างนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าอะไรพี่บองคงจำได้ <laughs> ที่ใต้คำว่าหยุดนั่นน่ะ
ตรงไหน นิรโทษกรรม
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับตรงนี้
เพราะเราเริ่มต้นตั้งแต่ไม่เอากฎหมายนิรโทษกรรม
ใช่ครับก็จะถูกบันทึกไว้เป็นงานจิตรกรรมภาพนี้ก็เขียนด้วยเกรียงไม่ได้ใช้ผู้กันเขียนนะครับ
ค่ะ
แต่ละภาพนะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งที่ง่ายๆก็ที่สวนลุมเรานี่แหละครับ วันที่เราชุมนุมกันเยอะๆนะครับ ก็ถูกบันทึกเป็นภาพจิตรกรรมไว้เหมือนกันนะครับ
อ๋อพระบรมราชานุสาวรีย์
นะฮะ ผมเขียนให้ดูง่ายนะครับภาพเขียนแต่ละชิ้นผมไม่ได้เขียนเป็น abstract นะครับเขียนเป็น
อันนี้สวย
impressionist ธรรมดา
อันนี้สวยตรงที่ว่ามันอันนี้กันเนี่ยตึกสูงกับการชุมนุม
ใช่ใช่ครับถ้าเราดูไกลๆแล้วเราจะเห็นว่ามีคนชุมนุมอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ
ใช่ไหมอันนี้สวย อันนี้สวยชอบอันนี้
นะฮะแต่ละภาพคือให้มวลมหาประชาชนเราดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นวันที่ ลุงกำนันยืนไว้อะไรวันแรกที่เราเสียชีวิตเป็นคนแรกครับ
ที่ร้องไห้ที่ราชดำเนินค่ะ
ฮะ ภาพนี้ความจริงผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าลุงกำนันร้องไห้หรือไม่เพราะฝนมันจะตกโปรยๆนะฮะแต่ผมว่าการไว้อะไรในความรู้สึกของผมเองถ่ายทอดลงไปว่าน่าจะมีน้ำตาหยดเล็กๆอยู่ที่แก้มลุงกำนัน
ค่ะ ค่ะ นี่คุณตะเกิงสมทรัพย์เป็นคนจับภาพได้
ใช่
เป็นน้ำตาไหลมาข้างๆ
นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่สองที่เขียนภาพแรกที่ประมูลไปเป็นภาพเล็กๆที่มีธงชาตินะครับผมชอบภาพนี้แล้วก็เขียนขึ้นมาอีกภาพหนึ่งแล้วก็ติดลงบนเสื้อไว้ด้วย
ค่ะ อ๋อทำเป็นสกรีนนะคะ
<laughs> ครับเป็นสกรีนไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้ว
รูปนี้ ผมให้ชื่อภาพว่าลูกสาวลุงกำนันนะครับ
อ๋อ
ฮะ คนที่ ผมวาดนี่คุณนิดหน่อย นะครับ
ค่ะ
คุณกมลทิพย์ ภูมิรินทร์นะฮะเป็นแบบวาดตรงนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ให้การสนับสนุนภาพเขียนทั้งหมดนี่แหละครับให้งบประมาณมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการทำภาพเขียนขึ้นมาผมให้ชื่อภาพว่าลูกสาวกำนัน
ค่ะ ค่ะ
ขาดแต่ลูกบ่าวกำนันตามภาษาปากใต้เรา นะครับ
มีกำนันอยู่บนนี้ด้วย
กำนันเชียร์ลูกสาวให้สู้สู้ไม่ถอย
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> นะครับก็จะถูกบันทึกไว้แบบดูง่ายๆมาล่าสุด
อันนี้
คือศิลปินที่ผมบันทึกไว้นะครับอย่างนางหงาเนี่ย สู้มาตั้งแต่14 ตุลา กับน้าหว่อง
ค่ะ นะบอก
นะครับ ไม่เคยถูกบันทึกไว้เป็นงานภาพงานจิตรกรรมใช่พีทวงไฟ
พี่อีทวงฟลาย อาจารย์ธนิตศรีกินดีพี่ออฟ
ใช่ครับใช่ฮะ อาจารย์ไข่
นักขายบริฮวนน่าแฮมเมอร์แล้วก็พี่ไก่
ใช่ครับ ใช่แล้วก็มีนัสู
นาซูค่ะ
นะฮะที่จริงแล้วศิลปินมีหลายคนนะครับผมบันทึกหลักๆเอาไว้แค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นภาพจิตรกรรมที่ทุกคนจะดูได้ที่เต็นท์สีขาวตรงมุมนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็ผมก็จะเอารูปกลับไปแสดงเหมือนเดิมนะครับ
เอาไปแขวนที่เดิม อ๋อค่ะค่ะและอันนี้
แต่ทีนี้ภาพนี้ที่พิเศษที่สุดเนี่ยวันที่ผมนั่งเขียนภาพหลายๆภาพว่าบางคนก็บอกว่าทำไมมีปีศาจวันนี้ถูกบันทึกง่ายๆว่า อย่างไล่มาตั้งแต่ตอนที่ผมนั่งเขียนอยู่เนี่ยผมสะเทือนใจกับภาพข้างล่างนี้นิดหนึ่งที่พวกเสื้อแดงนี่เขาทุบตีพระ ข้างล่างนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ผมนั่งเขียนภาพนี้อยู่พอดีผมก็ใส่มันไว้ เก็บบันทึกเล็กๆน้อยๆไว้นักข่าวถูกทำร้าย เราหนีไอ้นี้ที่ ดินแดง ทหารช่วยไว้เราโดน่ฉีดอะไรต่างๆจนผ้าคลุมสีดำที่ไปคลุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ค่ะค่ะใช ค่ะ
พยามารตัวเมียกินข้าวพยาบาลตัวผู้กินชาติ
อืม
เผาบ้านเผาเมืองนะฮะถูกบันทึกไว้ว่าศาสนาถูกทำลาย
ค่ะ
ทุกอย่างในภาพนี้เล่าเรื่องราว ที่ผ่านมาได้หมดเพียงภาพเดียวแต่ถ้าเราเป็นภาพถ่ายเนี่ยมันเป็นภาพภาพไป แต่ภาพวาดเนี่ยศิลปินจะจินตนาการขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราว
อื มอืม
ภาพเดียวเล่าได้เป็นพันเป็นพันภาพ
ใช่ใช่
นะครับ
อันนี้พี่เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
นะฮะ ช่วงนั้น ผมเขียนรูปเนี่ยที่เวที มาบุญครองอะไรนะครับ
ค่ะปทุมวัน
ผมเขียนทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 2 ตี 3แล้ววันที่ย้ายเวทีเนี่ยผมสลบน็อกไป นะฮะก็โดนหามไปแล้วผมป่วยไปประมาณ17 วัน ในช่วงที่ผมป่วยที่ผมพอนั่งได้เนี่ย บังเอิญว่า ง่ายๆว่าผมรับปากพี่สาธิตไว้ว่าผมจะทำตรงนี้ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเขียนเขียนให้ได้ตามที่ต้องการ ฉะนั้นผมบอกไว้ว่าการบันทึกเรื่องราวของกปปส.จริงๆแล้วรูปถูกเขียนแล้วขายไปหลายรูปแต่ที่มาซื้อกับผมเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ทีนี้ผมบอกไว้ว่ารูปเหล่านี้ผมจะยกให้ลุงกำนันเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ดู
ค่ะ
เพราะว่า 14 ตุลาถึงพฤษภาธมิฬไม่เห็นมีภาพจิตรกรรมที่ถูกบันทึกไว้
อ๋อค่ะค่ะ
ตั้งใจว่าจะเขียนให้ครบทุกจุดทุกมุมไม่ว่าจะเป็นสีลมอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม และอันนี้เพิ่งเขียนเสร็จรวบรวมมาได้
ใช่รวบรวมมาได้ทั้งหมด 20 ภาพครับที่อยู่ตรงนี้ครับ
20 ภาพแล้วก็อยู่จัดนิทรรศการจะจัดกี่วันคะ
ตั้งแต่เริ่มดูได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ แล้วจะเอาไว้กี่วัน
ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะจัดท่านจะจัดกี่วันนะครับตรงนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ 20ภาพก็ล้วนแล้วแต่ประมวลมาตลอดเลยค่ะจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ประมวลมาเรื่อยๆแล้วผมก็จะนั่งเขียนโชว์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ไปดูผมก็จะนั่งบันทึกเขียนภาพจะได้ไปดูวิธีเขียนจริงๆเดี๋ยวก็หาว่าศิลปิน
อ๋อ ค่ะ
ไปหลบเขียนมุมหรือเปล่าผมนั่งวาดให้ดูตรงนั้น
และอันนี้จะ โชว์และจำหน่ายไหมคะ
รูปเหล่านี้ผมไม่อยากจำหน่ายผมจะยกให้ลุงกำนันเก็บไว้
อ๋อเหรอคะ
ครับผมตั้งใจว่าเขียนให้ครบ100ภาพแล้วเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของกปปส.เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ลูกหลานดู
อืมอืม
เพราะที่ผมเอะใจตรงที่ชาวสิงคโปร์บอกว่าเขาลงไว้ในกินเนสบุ๊กว่าลุงกำนันเนี่ย สามารถพาคนได้ออกมาวันเดียวครบ6 ล้านคน
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เอะใจว่าน่าจะมีการบันทึกเอาไว้
อืมอืม
รูปถ่ายไฟล์วิดีโอไม่น่าจะพอ ผมเห็นพี่ๆศิลปินที่เขียนมานี่เป็นงาน abstract ชาวบ้านตาดำๆอย่างเราจะไม่เข้าใจ ต้องอธิบายกันเยอะ
อันนี้ก็คือจะเป็นการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา
ใช่ผมเขียนเป็น impressionist สื่อสารง่ายๆว่าไอ้พยาบาลืตัวเมียมันกินข้าวนะไอ้พยาบาลตัวผู้มันกินชาติ
อ ม
แล้วก็รูปที่เห็นการต่อสู้ก็ดูในแบบฉบับง่าย
อืม อันนี้เป็นลานพระรูป
ๆใช่นี่ลานรับรูป่
ใช
อันนี้คือวันที่เราชุมนุมที่ผ่านมานะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆว่ามันจะมีจอโปรเจคเตอร์อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราชุมนุมทุกครั้งเราจะไม่เห็นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ แต่การชุมนุมปีนี้มีจอโปรเจคเตอร์ซ่อนอยู่ในนั้น
ใช่ใช่ใช่
ความจริงแล้วผมเขียนรูปล่วงหน้าสู่วันชัยชนะที่เป็นอนุสาวรีย์มีสีสันสวยไว้ด้วยแต่เมื่อกี้ไม่ได้หยิบมา
ค่ะ
มีจอโปรเจคเตอร์บางคนบอกว่าทำไมต้องใส่โปรเจคเตอร์เพราะเราชุมนุมที่ผ่านมาไม่มีจอโปรเจคเตอร์
เพราะว่ามันใช่ ไม่เคย ใช่ใช่
มันเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นใหม่อย่างหนึ่ง
ของการชุมนุมในนวัตกรรมในยุคนี้ค่ะเป็นการชุมนุมตอนนี้
ใช่ครับ นะฮะครับ
มีอันนึงที่ชอบ
นะฮะ
นะชอบเนี่ยชอบลงอันนี้
<laughs>
เพราะว่าตอนที่ทำการชุมนุมคปทใหม่ๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
อุรุพงษ์ใหม่ๆเนี่ยพอกล้องมันจับลงไปเนี่ยกล้องถ่ายทอดสดอ่ะ
ใช่ครับ
ช่วงนั้นบูสกายก็ออกมากหน่อยก็ต้องติดโรงรับจำนำตลอด
นะฮะ ใช่
โรงรับจำนำตลอดจนทั้งเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์กอะ
<laughs>
โรงรับจำนำโรงรับจำนำ
ใช่ครับคือรูปทุกรูปทั้ง20รูปมีคนเคยมาขอซื้อในราคาที่สูงเหมือนกัน
นะฮะ
แต่ผมตั้งใจว่าจะยกให้กับลุงกำนัน
ใบนี้เป็นนะคะใบนี้สวย
ผมจะไม่ขาย นะฮะ ใช่ครับ
พี่นกเขาคงอยากได้
<laughs>
<laughs> อุทัยกับพี่นกเขาคงอยากได้
นะครับ แล้วก็ทีมงานที่อยู่นี่คือทีมงานกาแฟก้งโค้ง
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะที่ช่วยเหลือผม ตรงนี้ด้วย แล้วก็คุณกมลทิพย์ช่วยเหลือในเรื่องงบประมาณในการซื้อของเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ
ค่ะ ทั้งหมดใช้งบประมาณเท่าไหร่ฮะขอโทษ
ตกประมาณทั้งผ้าทั้งสีอะไรนี่ก็ประมาณ 30,000 ขึ้น
อืมอืม
แต่ถ้าจำนวนถ้าภาพแต่ละภาพที่ขายที่คนที่ฝรั่งชาวอิตาลีบินมาขอซื้อภาพอุรุพงษ์วันก่อนเนี่ย ภาพนี้เขาขอซื้อภาพเดียวเขาขอซื้อ 50,000 บาทผมบอกว่าผมไม่ขาย
ค่ะ
ใช่ไหมผมตั้งใจแล้วว่าถ้าทำตรงจุดใดให้ไปตรงจุดนั้นให้ได้
อืมอืม
ไม่ว่าจะ ภาพทั้งหมด17ภาพผมเขียนในช่วงที่ผมป่วย
ค่ะ
พอลุกขึ้นได้ก็ลุกขึ้นเขียน
แต่ปกติแล้วพี่จะวาดภาพจำหน่ายหรือเปล่าฮะหรือว่า
ปกติแล้วเวลามาชุมนุมสังเกตดูดีๆพี่น้องหลายคนจำผมได้ผมก็จะมานั่งเขียนเครยองรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กาด
ค่ะ
คือน้องๆกาดทุกคืนเนี่ยบางครั้งเขาก็อยากซื้อนู่นซื้อนี่กิน
ใช่ใช่อยากกินเปรี้ยวกินหวาน
รายได้ไม่มี ต้องเดินตรงไปที่พี่ระบิน รอพี่ระบินวาดรูปเสร็จพี่
อ๋อ
<laughs> คือจะช่วยกันอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างน้อยๆแล้วก็ เรามีปัญญามีฝีมือเป็นอาวุธนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ไม่เฉพาะผมหรอกนะครับที่มีฝีมือมีปัญญาเป็นอาวุธเราเอาสิ่งนั้นมาสู้กับเขาไม่ใช่ไปถือปืนสู้กับเขาเหมือนอย่างที่ลุงกำนันพูดนะครับ
ค่ะ ใช่
ถ้าทำได้ถึงที่สุดก็สวดมนต์เอากันแล้วกัน
ใช่ใช่ถึงที่สุดแล้วเราสวดมนต์ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
และพี่ระบินวันนี้ก็ได้โอกาส180วันของเรานะคะก็นำภาพเหล่านี้ที่ได้วาดสะสมเอาไว้ตลอดเวลาตั้งใช้กี่วันก็ประมาณ180วันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมช่วงเวลาทำงานผลิตงานก็
ใช่ครับ
พอมีเหตุการณ์หนึ่งก็ผลิตขึ้นมามีเหตุการณ์ก็ผลิตขึ้นมา
ใช่ ผมจะจำเหตุการณ์ที่มันสำคัญสำคัญ
ค่ะ
นะที่ทำให้เราจำง่ายมองปั๊บแล้วมองออกว่าอ๋อนั่นวันนั้นอ๋อนั่นวันนี้
ค่ะ
คือจะไม่ใช้ความคิดของศิลปินเป็นฐาน
ค่ะ
แต่จะเอาความคิดของมวลชนนี่แหละเป็นฐานความคิด
ค่ะ
ว่าเขามองปั๊บเขาต้องจำรูปนี้ได้เห็นรูปนี้ได้
อืมอืม
อย่างศิลปินนี่มองปั๊บนี่นะหงานะนี่นะวองนะอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วมีศิลปินหลายคนผมทราบนะฮะ
เอ อ ค่ะ แต่หมายถึงว่า
ฉะนั้นภาพครับ
ทันทีทันใด
ใช่
มันพูดถึงศิลปินใน
ใช่ครับ
ยุคนี้การต่อสู้คราวนี้
ใช่ฮะ
ก็ผุดขึ้นมานี่ก็จะประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับ นี่เป็นภาพเขียนนะครับเป็นภาพที่จินตนาการผ่านความคิดของศิลปินจากรูปถ่ายบ้างจากความคิดของศิลปินบ้างทีนี้รูปถ่ายเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวเราดูในงานนี้ได้ว่ามันเป็นแต่ละรูปกันออกไปนะครับ
ค่ะ ใช่ไหมพี่อยากถ่ายใช่ไหม จ้ะเดี๋ยวให้พี่ถ่าย
ถ่ายแท็บเล็ตมันไกลนะครับมันไกลบางทีภาพจะไม่ชัด นะครับ
ไม่เป็นไรอยากถ่าย คงอยากเก็บเอาไว้ ขอบคุณค่ะ
กาแฟก้งโค้งนะครับอยู่ที่เกาะลอย ทีมงานกาแฟก้งโค้งบอกว่าน้อยใจมากไม่มีใครไปเยี่ยมและวันที่29นี้ก็จะทำบุญ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คุณตุ๊กตาที่ทำกาแฟก้งโค้งเนี่ยจะทำบุญกาแฟก้งโค้งนะเขาแจกฟรีกินฟรี
ค่ะ
ไม่ต้องพกตังไปเนี่ยครับเดินเลยไปตรงนี้ฮะก็จะเจอ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> นะครับ
ได้ค่ะไม่เคยทราบมาก่อนว่ามี
ผมก็ไม่เคยทราบหรอกครับพอดีว่าตอนที่ผมติดต่อหลังจากหายป่วยเนี่ยผมอยากจะเอาภาพมาโชว์เนี่ยไม่ทราบจะโชว์ที่ตรงไหนพอดีคุณกมลทิพย์หรือคุณนิดหน่อยก็บอกว่าคุณตุ๊กตาเขาหาที่ไว้ให้ผมก็ไปหลบโชว์ภาพอยู่ตรงโน้น
อืม
แต่ฝรั่งเขาทราบจาก Facebook เขามา
ค่ะ
รู้สึกสเปนมาก่อนอิตาลี
ค่ะ
แต่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทราบ
ค่ะไม่มีใครรู้เหมือนกันนี่ก็เพิ่งจะรู้วันนี้
ใช่ครับแต่สเปนรู้
ค่ะ
อิตาลีรู้ที่มาสัมภาษณ์ผมแล้วก็ชาวจีนวันนั้นชาวจีนใช่ไหมครับ ชาวจีนรู้
ค่ะ อืม
ผมก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับพี่ปองว่าทำไมเขารู้แล้วทำไมคนที่นั่งตรงนี้ถึงไม่รู้
ค่ะ
ไปเป็นการบ้านสักนิดก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะที่ เต็นท์สีขาวนะคะใครที่มาวันพรุ่งนี้หรือต่อจากวันนี้เป็นต้นไปก็
ครับ นะครับ
สามารถที่จะไปเยี่ยมชมนิทรรศการภาพเขียนของคุณระบิน
ครับ
แล้วก็กลุ่มพี่น้องกาแฟกงโค้งได้นะคะ
ครับ
สำหรับคืนนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ระบินมากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับนะภาพเขียนภาพไหน
ขอขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ
ภาพเขียนภาพไหนที่พี่น้องไม่เข้าใจผมอยู่ที่เต็นท์ทุกวันนะครับถามได้ไม่ต้องอายนะครับ
คุณนะ
ขอบคุณหมากับต้นหมากและก็คุณบ้านเราก็ตั้งเพนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือกับศิลปินของเราค่ะพี่ระบิลค่ะขอบพระคุณมากนะคะ